น้องปอมแปมบอมแปม
ปอมแปม <laughs> น้องปอมแปม น้องปอมแปมมังหันในโทรทัศน์แหม
<laughs>
สามสิบสองนิ้วเลยนะหมาย
หนูได้ออกด้วยเหรอแม่
หมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ไปไปยกมาเป็นของกันขวัญให้อีหล่า <laughs>
มีหลายไปเอาแม่ <laughs> มีจักรยานพร้อมตู้ตู้เย็นพร้อม งัวควายพร้อมบ่ ถ้าได้ถ้าได้ควายจะได้สิแบก
ไม่ได้กล้วยก็ใส่รถไปตัว สิแก้ให้ดอกคันบ่กล้าแก้ก็ได้
เก็บอ๋อเก็บรอบใหม่แล้วแล้วพี่ก๊อตเริ่มหรือยังคะนี่เอ้าทำไมมันลดยังไงไม่เข้าใจ ว้าวว้าวไฟขึ้นแล้วนี่ ไฟเวทีเริ่มแล้วค่ะพี่น้อง
พรึบพรึบพะ ไปสัมผัสน้องเขาพุ่น
น้องน้องปอมแปมไปโลดสิได้ ควายตัวใหญ่อยู่ดอก ฮะ
ไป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 ได้น้อง
มาไผ่มาไผ่มาน้องสันน้องสันสวัสดีค่ะ
สุดรอมาแล้วไปลูกใช่ไหม เอาไว้นี่ล่ะ
แม่อย่าไปกลัวมันไรถอแม่
เรียกว่ารอ
มันมีแค่นี้
แค่มีวันหลานผู้ใด
สุดรอสุดสวย
ยังก็ได้กินกาแฟยังมาแรง
กาแฟอยู่ใส่ น้ำมะนาว
บ่แม่นกาแฟน้ำมะนาวว่าซั่น
แม่เฮาก็คือตั้งความหวังอยากได้จักรยานแต่ว่าบังเอิญบ้านเพิ่นเห็นว่าเฮาสูง
บ่บ่แม่ไม่อยากได้ดอกปวดขา
เอ้ามันปวดขาบ่แม่
ถีบบ่ได้
จะเอาอยู่บ่แค้น
อยากได้หยังฉันแม่
เอาบ่
อยากได้พัดลม
<laughs>
เอาบ่แค้นจะเอามาให้
มันน่ะน้องสุดหล่อเต้นดีคือหยังนี่
นี่ผู้เอวดี
รำงามคือหยังนี่ตัวนะ
น้องผู้เอว
อา
เขาไว้ความหมดนี้เดี๋ยว
เขาไว้
นี่สุดสวย
โอ้ยบ่อายเนาะ
พ่อปู่ศาสตร์คักศาสตร์แน่
คนก็นั่งดีๆเด้ออย่าโตนลง
ยากผู้ไพ่
อย่าว่าบัดนี้ฮับประทัน
โลดสักคอกันโลด
อีแม่อยู่บ้านนี่บ่ค่ะ
อย่าว่าอยู่หน้ากลางพุ่นน่ะ
ป้า หน้ากลางเอารถมาติแม่
นำมาตลอดแหม่บ่บ่
ขี่รถเจ้าของมา
โอ้ยว่าหน้ากากมากแต่ผมอยู่สีเกตผมยังมากแหม่
เจ้าของเป็นหมอลำ
เอาบ่
อีแม่ก็อยู่
ใส่กับไปเก่าเลยยังมา
หน้ากลางบ่แม่
ยังมาอยู่ว่างสะพุ่งก็ยังไปได้ก็อยู่ว่างสะพุ่งก็ยังไปได้
บ่อยู่ไกลๆทางเขามา
มาอีกบ่ทั้งน้องบัวนี่ ยังมองกันมากเก่า
เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้มาเบิ่งไผค่ะมาเบิ่งหนูบ่
ยายรักค่ะ
เบิ่งเบิดซุคนนี่ล่ะติ
เบิ่งเบิดคณะละเบิ่งเบิดคณะสาวน้อยนั่นล่ะมีแต่คนสวยๆรอๆเนาะ
เบิ่งหนูบ่บ่
โอ้ พี่น้องสิบ่เบิ่ง
ให้มันหอดเตยล่าเด้อแม่เด้
มาลำมาลำปอมแปมนี่เบิ่งยากนิดหน่อยครับ
อ ค่ะคือเบิดทุกคนยกเว้นเจ้าของ
เอาเริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้ว
จังมากบ่มากเนาะแม่เนาะ
กำลังอยู่กำลังอยู่สัญญาณอยู่สัญญาณเสียง
พี่ก๊อต ถ่ายหน้าชัดๆ
น้องป๋อมแปมสุดสวย
นี่ไงคะคนสวยนี่คนสวยอยู่ตรงนี้
หน้าเล็กๆบางๆ
เนี่ย
นี่ล่ะเขาเอิ้นคนงามหน้าน้อยๆบางๆนี่ล่ะ
งามเด้ตัวจริง
นั่นก็คนรอ
แม่เอาไปใส่มันค่ะ
อ่า
แม่เกือบสิแบกไปได้บ่ เอาก็สิแบกไปได้บ่
ไปใส่แล้วแม่
เอานี่ไปไว้รถแม่ลูก
โอ้ไปไปรถ
เกิดได้งัวเฮ็ดจังใดล่ะแม่
<laughs>
ได้งัวก็ขายแล้ว
ได้ว่า
ได้งัวก็ บอสโจไปส่งท่อนแล้ว ชัดปะพี่ก๊อตชัดไหม
จงให้มันไอ้ก่อนเตี้ยแรกดีมันมีจักโตแม่ ป้าดมีตัวเดียว
น้องตันไปเอาได้ตได้อีหยังแน่ไปละบอไปซอยดาวละบอ
อ๋อไปเบิ้งซื่อๆครับ
เอ้ย
ไม่ได้ดอก
ว่าได้เด้อ
คือสิบ่วิทย์คือสิบ่วิทย์คัก
ว่าหันได้โทรทัศน์มาละเด้อเครื่องหนึ่ง
ถ้าเจ้าเห็นเท่าน้ำบ่อาบโทรทัศน์มันก็ได้พัดลมมันก็ได้
ฮะ ไว้อย่ามาเว้าผมอาบอยู่ อย่ามาเมาร่วมเด้อ
<laughs>
ตั้งแต่ละพ้นอาบอยู่เด้อครับอย่าว่าบ่อาบ
อาบอยู่ดอกมันมีขี้ดินอยู่ขาเขาคันมีดินอยู่ขาเขานี่แสดงว่าบ่อาบมันสิสวนเด้
แม่นี่ฝุ่นแป้งได้บ่แม่น
<laughs>
สิมามาคำว่าดำ
ขยันอีหลีเด้เพิ่นตื่นเช้ามานี่แบบ
เห็น
อา
ว่าถ่ายคลิปตั้งแต่เช้าๆจักว่านอนบ่บุถามเนี่ย
เห็นตัดเห็นตัดพ้น
บ่ได้นอนดอกติเบิ่งทรง
กำมือฉีกก็อาบน้ำอยู่นะครับพี่น้อง
<laughs>
น้ำนั่นน้องเอ้ยยายสิอาบดูหลาย
มันต้องเป็นสีนี้
คุณคุณคุณคน มาสวย
ผู้ใดล่ะ
โอ้เอกตักผู้เวียงสอง
เจ๊แซมบ่
<laughs>
อ่า ตักผู้เวียงตัวเขาเอิ้นคนตัก
มาเอิ้น ซะมาเอิ้นเฒ่าแท้พ่อใหญ่แซมบ่ว่าซั้น
คนบ่ายห้องเพลงมันม่อน
ว่าแต่หมู่เนาะทั้งสองคนกับมวนทั้งสองนั่นล่ะน้อง
เจ้าของก็ร้องม่วนคือกันตั่ว
ช้านะ
น้องปอมแปมก็ร้องมวนเด้อเสียงดี
เอาเพลงอยู่ไก่เขาอยาก เขาอยากลัก ลักลูกกระเดือกออกไปแล้ว
เสียงแหบคักแห
เขาเรียกว่าแหบมหาเสน่ห์
ม่วนเบิดล่ะว่าม่วนเบิดขนาดยังว่ามากเบิด
แหบเสน่ห์ได้แหบเสน่ห์
มาเด้อแม่เด้อ
โอ้ยสันบ่นำมาได้อยู่หน้ากลางพุ่นเด้อ
มันมาหอนมาเอาคักแท้มื้อนี้
อย่าตกเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่ไส
ไปไกลๆเด้อ
เอายี่สิบสี่บ่ไปอีกบ่แม่กุมภาวาน่ะ
โอ้ยมันไกลเนาะ
เว้ย
บ่ไกลดอก
บ่ไกลดอกแม่
แต่ว่าอันวังสมบูรณ์ไปอยู่เด้
แต่อยู่บ้านเชียงก็ยังมา
แม่นบ่พี่น้องกับบรรยากาศ
อันนี้ก็อยู่อุดรเด้อยัง
คนแบบหลาย
เนาะ
ตาเต็มมากลาก
อันนี้จินตลาพร้อมแม่นบ่
จ้า
ถามน้องเขานะ
วันที่วันที่เท่าไรก็ยี่สิบสี่แม่นบ่
ถามน้องสุดสวยสุดหล่อนะ
ที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่
ฮะ
พี่น้องคะแล้วเราจะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เด้อพี่น้อง
จินตลาก็ไปแม่นบ่
มีจินตลามาพร้อม
อาจินตลามาพร้อม
ตันตันตันพูดได้ไหม
เอออยากเบิ่งอยู่
อืม
อ่าอยู่กลุ่มภาวะค่ะ
มัน ผู้สาวสุดสวยไปแล้วกับหนุ่มสุดหล่อ น้ำ <laughs> บักกอกนี่ใส่หัวกันแล้วบัดนี้
ดูสิมาข้อข่อยก็ได้
<laughs> ไปเงือดตัวติ
อยู่อันโทรศัพท์ผู้ใหญ่กว่านี้เด้เนาะ
อืม อยู่ซื่อก็สิมาขอข่อยว่าซั่น เด้เด้เด้น้องฮักแพงแหม
บ่เบิ่งในโทรศัพท์คือส่งใหญ่ไป
แม่นบ่ น้องฮักแพงเด้
เบิ่งซุมื้อเด้อยู่ในโทรศัพท์
แม่นบ่ เออนั่นน่ะขาวๆอะน่ะ จะไปไปเฮาไป พามาหาน้องฮักแพงจ้ะ
เอาอีกผู้หนึ่งไปใส่ล่ะ
มันคือเป็นเวิร์น
แม่กับ
ฮะ
แม่แม่
ของเจหลอด
เออ
อาด
แม่อยู่
อันนี้เสียไปยังในลูก
ของไผ่นี่ ผู้ใดได้
ว่าเป็น
พอแล้วเรากิน
ว่าเป็นห่อของมากินน้ำตีสะดอก
พอแล้วเรากินอันนี้ตัวบักกะเบาโอ้แม่
<laughs>
เว้ย
แล้วมากินกล้วยบอแล้วมากินกล้วยใบเขา
เออเออ
อีหลีอีหลีเด้
กล้วยใบ เรียนจะปรากฏบายเขาแม่
กินกล้วยกับเขาไง
บอกหรือว่าเอามาบายเบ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 เซน
แล้วมา เมียน
ไหน น้องฟ้าใสเมื่อนั้นพอพอโจรับเด้มันอยู่สีบนเรือง
เด็ดนาน
มาไปนี่
รับกันอยู่กลางประชุมเลยเด้
มาแล้วไปนี่
ใส่อันนี้มาเรียนมาลูก
วันนี้ก็มีกะ
มาเรียน มาเรียนซื่อๆเพราะว่าพอโจรับเอาแล้ว
มาเป็นใหญ่กว่าเฮา
เรารับเอาเลยเด้
แม่นบ่คันได้ขึ้นเชียงเศร้ารับเลย
เรา เอาว่าถ้าได้ขึ้นเช็คเช้าดิเหมือนเนาะ
ขึ้นแล้วไอ้เป่า
เออขึ้นแล้วสะดอกออมแปมก็ได้
ขึ้นบ่เฮารับหมายถึงไว้ทั้งล่างแหละรับก่อนแล้ว
รับเลย
ผู้จัดการจ้ะการน้อง
แต่งตัวขึ้นห้านเป็นอย่าง
ฮัก
ไปไหม
ซะหน่อย
แพง <laughs>
ทองคำมานี่นี่
ไปไปทองคำอะไรลูก
แม่นจ้ะ
ถามไว้
ตั้งแต่จักปี
แม่นี่ลูกอาสา
ตั้งแต่จักปีนี่ อีหล่าไปจักปีไม่ต้องคำเลยลูก
ขยับมาลูกขยับไปไกลลูก
อายุสิบปี
เอาเธอกับไปคือกันเตะ
แมนโซเฟียกับแมนไม่ต้องคำเด้
สูก็จะเป็นไปแต่ไม้ทองคำเนาะสู
ไอ้เป่าไปไม่ต้องค้ำบอ
บอจ้า บอเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป่าโยนมันเหลือบ่ทัน
<laughs>
จะเป่าโยน
จะจีว่าไปเรียกอื่นอีกล่ะ
เออ
ไอ้เป่าคือว่าไปไม่ต้องค้ำน้ำลูกแน่
บ่ได้มักไม่ต้องคำเนาะ
โอ้ย แนวอื่นมักโอนไหมแหมโอ้ย
<laughs>
มากัน
ไปกันหัวไว้ได้เรียนพวกนี้
มักบายไหม
เบิ่งน้องกับพี่ใหญ่พี่น้องบ่ได้พี่ใหญ่พี่น้อง
อันนี้สิบห้าปี
อันนี้ยี่สิบหกปี
อันนี้อันนี้เอื้อยปีหนึ่ง
อ๋อ
มักเอี่ยมันหลอดแท้
น้องมาน้อยเดี๋ยวบ่กินก็เย้เย้เย้บ่กินข้าวเย้บ่กินข้าว
อีพ่อเกือบเจ้านั่นบูชาตัวซะพอ
อืมตลอด
ฮะอีพ่อเขาเกือบไปโอ้ยอย่ามาบูซ่าเถอะ
อันนี้ฟ้าใส ฟ้าใสหักแพง
สามสิบห้าไปซอยดาวได้เกือบกันยังวะ ไป
ใส่ขึ้นมือใส่
ใส่ได้บ่ล่ะพ่อ
นี่พ่อ
ใส่บ่ได้แล้วเนาะ
ใส่มือแรงนี่ใส่โลด ใส่บ้าง
ถือเอาเนาะ
เออ
บอพอหลอดแล้วแมงซี่ใส่บ่ได้พ่อก็จะถือเอา
อีเบอร์ใส่ไว้เดี๋ยวตีนเฟิร์ม
เพื่อตีนเฟิร์ม
เขาใส่บ่ได้เขากับควงแขนเอา
เออเพราะเขาว่าเขามีเกือบน้ำเขา
เกือบอยู่
เนี่ยพัฒนาการ
ใส่สอบไป
มันมานั่นคือกะละมัง
ไม่นะครับ
บอสใส่ได้เขาคือยัง
ตลอดได้กระมังครับได้จาก
อันเช้าวันนี้หน่อยนึงก็ไปปลาโป้งหน่อยนึงก็ไปกันกิจกรรมกิจกรรมนันทนาการ
อันนั้นก็คืออันนี้อันผู้นึงอีกนั่นน่ะ
ผู้ใด
อีหลาน้อยนั่นก็คือกันมาเนี่ยกับเขาพูดแล้วก่อน
มาเพชรบูรณ์
เออ
สาวดอยนะครับสาวดอย
ร้อยดาวค่ะ
อ๋ออ๋อ
ได้เขาชั้นอาหารแห่งกระคู่กระคู่นี่เพิ่นให้มามาเขาเด้
ซากเมฆชาก็
ก็ดิเรื่องอะไรเขามา
แม่นขาดอย่างเดียวขาดหวด
กะละมัง กะละมังกับตะกร้าข่อยทับบุญต่อเลย เพราะว่ามันมีหม่องวางไว้รถบ้านข่อยเต็ม เอาผมทำบุญต่อเลยครับอ่ะแต่เสียมาไม่หม่องไหนมันรถมันยังโง่เต็มหมดล่ะ
เคยมีที่อยู่กับบ่ได้เมียบัตร
แม่มาตั้งแต่
ที่บอกของซอยหนาของรถ
ก็ต้องห่วง
บ่มีคือว่าบ่มี
เอาได้ไหมเอา
แต่ขนาดเราผมซอยดาวเขา
โอ้ยคนมาหลายให้
กี่หลายก็นี่อีกอยู่
ศาสตร์เต็มอากาศ
นี่น้องนี่ลำงามบ่รู้จักชื่อ <laughs> ลำสวย
ที่บอลจะนี่ค่ะ
คือคือความหมายเขาไป
อันนี้น้องมาใหม่
นี่แหละครับคนคนนี้แหละครับน้องฟ้าใสนะครับนี่นะ
รับอยู่ตรงกลางที่ประชุมเลยล่ะ
ใช่รับ
จะได้ตบมือสวดสวดเอา
ทุกกับประมาณสามร้อยกว่าหน่วยตาเอามาเราอยู่ที่นางโอ้หน้าตาสวยสดสวยเลยนะ
สวยเหรอ
ยิ้มมีรักยิ้มด้วยนะ
มีมีตั้งแต่เมื่อมาทีแรก
ตัวร้ายนะเนี่ยตัวร้ายดาวรุ่ง
พวกกันตัวไล่ผมสอนได้ดีมากเลยตัวไล่ฝากไปกับผม
เอาทำไมพ่อหลอดว่าเอาดีเลยเนี่ยพูดได้เนี่ย
อ่าถ้าตัวร้ายนี่ฝากไปกับผม
ฟ้าใสอายุเท่าไหร่นะลูก
อายุสิบห้า
ที่ผ่าเองนะ
อุ้ยทำยังไงคนจะเกลียดนี่ยกให้ผม
ยี่สิบสี่
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
แต่หน้าเขาหน้าเขาเหมือนหน้าเขาเหมือนสี่สิบห้านะ หน้าเขาเหมือนสี่สิบห้านะ
น้องฟ้าใสอยู่อ่ะอำเภอไหนลูก
อำเภอหน้ากลาง
โอ้หน้ากากเนาะวันนี้พอดีสาวหน่อยเขามาเล่นเรียนอยู่นู่นสัง
เอาไปอากาศเย็นเลย
เลยแวะมาหาพ่อโจเรา
นี่จ้ะสุดหล่อ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
<laughs> ดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมฮักกะเตือนครับพี่น้องครับผมนี่ครับผมขึ้นผมเห็นอยู่บางปูเป็นผู้นี้ว่าครับเป็นเบิร์ดพนันครับนี่นะครับ
คนหุ่มเขามาว่าสัน
นี่ครับมาหุ่มเขามาเลยครับ
โอ้ยแต่ไม่เห็นผมแตกกลับขึ้นองค์นี้เบิด
แตกแค่ยัง
คิดหวังก็จะว่าโอ้ย
ไอ้ที่ผิดหวังมันเป็นอย่างนี้เขาเจ้าอยากอายผู้ใดก็เอื้อนหาพ่อเขาดีพ่อเขาดีพ่อไปเห็นแล้วอุ้ยหาไม่หน่อยตัว
มันเด็กหน่อยตี
อยากอายเราไปนี่นี่นี่
เงินผมไม่ได้ถือมา
ว่าจะเป็นเราบอก
<laughs>
เขาต้องติดขอบตา
ว่าน้ำอาบหรือว่าอาบ
อาบแล้วอาบแล้ว
ไปหาเขาทักคนผิดเทียบไปก่อน
มาพ่อผมตัวน่ะ ไม่ ไม่ไปหยิบไม่ตัว ขออนุญาตเอา ขออนุญาตเอาเกือบไปไว้ก่อนนะไปไว้จะเอาได้เกือบ ที่ดีผม
แม่ค่ะบ่สบาย
มาตัก
กินยาว่าที่เศร้าเห็นท่านมือนี่กับว่าเศร้า
มินิคอนเสิร์ตไม่ได้ไป
แล้วสมมุติว่าไม่ใช่สมมุติหรอกได้ข่าวว่าบอกว่าจะปิดเทอมวันไหนนะ
วันที่แปดค่ะ
รู้ว่าถ้าพ่อจอยขึ้นวงใหญ่พร้อมเลยนะเนี่ย
พร้อมเลยค่ะ พี่น้องปุ๊บพร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลย
เรียนค่ะ
พี่ปอบอกว่าก่อนจะอยู่ยาวต้องต้องอยู่ให้ได้ก่อนอยู่ให้ได้ก่อนช่วงนี้ช่วงทดสอบเลย มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนี่แหละ
ไม่ได้ง่ายได้อยู่วงหมอลำไม่ได้ง่าย
ลูกสาวไป
ลูกสาว
ออกกี่ทุ่มหนึ่งฟ้าใส
เล็กน้อยอายุสิบหายมาสูงมาตัวใหญ่
ทำนี่แหละครับ ทำนี่แหละ
เขากำลังเป็นตาหักเนาะ
ออกจากคุ้มออกจากคุ้มนี่
นี่พี่น้องงานสาวหน่อยเอฟซี
เดี๋ยวจะเตรียมอะไรไปถาม
อาจำได้เนี่ยน้องฟ้าใสนี่เบิ้งเอาครับคนนี้แหละนาสดๆหล่อนๆเลยนะนี่เมื่อวันนั้นรับพร้อมกับพี่โลโก้เนาะ หนูหนูบอสกับพ่อโจรับก่อนแล้วพี่โลโก้แต่พี่โลโก้เขาพร้อมเลย พี่โลโก้สัมภาษณ์ตอนค่ำตอนตอนคืนปั๊บตอนเช้าไปเลย แล้วหนูหนูติดเรียนใช่ไหม
เรียนค่ะติดเรียนค่ะ
เอา
ลูกคาถามือเชื่อมอยู่ค่ะ
อารู้ว่าถ้าจบมสามนี่ หนูจะทำไงต่อ
เรียนกศนค่ะ
หนูเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
มาทางนี้ไหมคะ ก็เลยต้องตัวทางนี้
พี่น้อง เอฟ ซี สาวหน่อยเขาคอมเมนต์เข้ามาหลายวันหนึ่งมาเขาก็อีกนะน้องฟ้าใสคนนี้นะ ใช้ผ้าเหลี่ยมมา โอ้ยผ้าเหลี่ยม
ร้องเพลงเลยฟัง
เอื้อยเหรอ
เอื้อย
เอื้อยเหรอ บอกไหมบอกไหมลองเพลงให้หน้าฟังเนี่ย
เสียงหลักคือมือ
เป็นคนสบาย
เอื่อย เอื่อยแม่เถอะ
เบิ้งไปด้วยกันด้วย อ่ะร้องเพลงให้เอื้อยคนฟังกันนะเพลงไหนลูก
ยังลามครับ
ที่ว่ามือเป็นไหนลูกมือที่ไหน
เสียงคือดังไหมคะ
เสียงขึ้นดัง เสียงเหมือบ
มา
เสียงเสียงเหมือนก็มาแค่เนาะเสียงเสียงเบา
คนละอย่างเลย อ่าร้องให้พี่ให้พี่ปอมแปมฟังหน่อยอ่ะ
ผมแปมตัวจริงเลย
เย้ เอาแล้ว
คุยลีที่ตามตลอดสาวหน่อยที่ปากแดงผมก็
เดี๋ยวจะว่าอาบน้ำ
นี่เราก็เอิ้นคนงามหน้าเล็กๆ
เอาได้ได้เอา
กลม
สดๆในข้างเลย
เจ็บตา ด ดำกอดวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวัน ให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้
เสียงเสียง สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
อ่าสุดยอดลูกสุดยอด
ผสมพ่อผสม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ฮะ
จ้า